สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินหอยแครงลวกสดๆ นำกัน 1 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ ฝนกะตกพี่น้อง หากะมาแต่ตลาด ผมไปซื้อหอยแครงมาลวก คืออยากกินนะพี่น้อง หอยแครงอยู่หมู่บ้านเฮาสดๆ เด้อพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน
ฝนฟ้าลมมาแล้วแม่
ไปซักผ้าเปียกหมดละ หอยแครงมึงไงพี่น้อง หน่วยอ้วนอ้วน สดขนาด นี่ ลวกจนว่าสุก ลวกกะโดนเติบเด้อพี่น้องคะ เพื่อสิสุกให้ เพราะว่าหยัง หอยมันสด มาเด้อ มาเด้อ สวยอ่ะพี่น้อง ยังไม่ได้คลิปเลยค่ะ อยู่แต่ละมื้อ เมี้ยนเฮือนทำความสะอาดบ้านอยู่ ฝนตกอีกแล้ว คันได้ตกก็มักย่องพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ นั่นนะ นี่ขาน้อยๆ เนี่ยมาเคลียร์แม่นี่ มาค่ะพี่น้อง หอยสดๆ แซ่บแท้ๆ ได้ ฝนกับพระพล ก็เย็นดีเนาะ พอกินแล้วก็พอดีละไข่แตก ฝนตกห้ำ
ฝนตกแต่ว่าเหี่ยแม่คือออกหน้าบ้านเจ้า
บางหน่วยก็มีแต่ขี้ดินเด้อพี่น้อง หอยก็ได้ ต้องแช่ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเขาก็ล้างล้างลวกโลด ลวกหอยแครง 1 กิโล บ่ไง เปียกเวลาจะผ่าฮะ ต้องเก็บละ เก็บบ่มีหมู่เม็ด กางเกงมาตากหัว เห็นมันแดดเนาะ ผู้สาวนี่ก็เลยซัก ถ้าฮู้แบบนี้ก็บ่ซัก ก็มันเปลืองแฟบ ถ้าได้ตกก็มักยอกมักยอ
มาพี่ลูกมา ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ มา สาวไป มา นั่งหลังแม่ เออ
ตกพัดลมบัดนี้เนาะ โอ้
คักคัก บรรยากาศสุดยอด คุณแม่ กินแล้วก็แล้วดอก อันเขาว่ากันกินข้าวแล้วย้ายหม่องดูมันบ่แซ่บเด้ อันกินต้องกินในอิ่มเทื่อเดียว อันย้ายไปมันบ่หิวเด้อบัดนี้ อิ่มแล้ว
เขากินเลย
เออ
บ่แซ่บ
อีหลีเด้ คันคนเฮากำลังกินข้าวแซ่บๆ แล้วคันลุกไปนั่งกินหม่องใหม่จังซี่ มันสิบ่แซ่บเลย
กับกำลังกินน่ะมาใส่อะไร
เออ
โอ้ย สูงจังเลย
เออ ไม่ เดี๋ยวนี้เหตุก้อนแน่ข้าวเดียวสิเนาะ
หอยมันแซ่บเลย มันสดเลย
เอา คนน้อยเห็นผลมาเนี่ย เอา เอา เอา
กินข้าวอิ่มแล้วติลูก
ไปเล่นบ่ได้เด้อ บ่ให้ไปเล่นเด้อ
แล้วกินเหล้าขึ้นเฮือนเฮา
ฝนดีอีหลีอาทิตย์นี้
เฮ็ดแนวแซ่บไว้ซะก่อน เดี๋ยวหอยแครงเจ้าซี่มึงเปลี่ยนเจ้าว่าบ่เชื่อ
กินโลดแม่ เจ้ากินแซ่บ
ของมักข่อยเลยละหอยแครง
มันหวานเนาะ นั่น
นัว หน่วยใหญ่เขาบ่ได้มัก เขาก็มักหน่วยส่ำนี้ล่ะ ทุกมื้อนี้หอยแครงเขาเจ้าก็เลี้ยงเอาเลย
แม่นบ่ จิ้มแล้วก็แซ่บเลยพี่น้อง มานี่ลูกมา
อิ่มหรือยัง ตื่นมาเช้ามาเร็วกันแต่กับลูก แต่สภาพเนี่ย ถ้าบ่มีลูกนี่ โอ้ย คือสิเหงาตายดอกพี่น้อง ถ้าเรามีลูกแล้ว
เขียดอึ่งที่ออกคักน้องแรง
งานดอกงานขจัดงานเนี่ยเนาะ เปียกไปเลยเนาะงาน พายุนี่มันสิเข้ามาจักมื้อเนาะ
จักแล้ว
ไม่ดอก ไม่ให้แม่ ให้อีพ่อเฮ็ดให้
ท
ำก็กินตากฝนเนาะ ชีวิตนี้ก็กินอย่างเดียวเหรอพี่น้อง กินอย่างเดียว
กินเป็นแซ่บโซ่เลย มันยังติดอยู่มือเจ้า
เอาหอยแครงยังวะ อยู่ตลาดข้อยเห็นเห็ดเต็มตลาดแล้วนะ
เห็ดหยังเนี่ย
เห็ดดิน เห็ดถ่าน เห็ดยูคาบ่มี
เราหาเก็บมาดอก
มันก็เฒ่าๆ เห็ดน่ะ
เห็ดร้านเนี้ยเก็บอยู่อันระยองนะเจ๊ มาโชว์อีกจัก 2 นาที พี่น้องเห็นว่าเจ้ากินเก่งกินแซ่บ
ถ้าจะกินเป็นตาแซ่บก็กินได้แบบนี้แหละ แต่เซ็งน้ำฝนตกห้ำเสื้อผ้าไป หอยมันเข้มให้
อิ่มแล้วลาพี่น้องแล้ว
กินเบิดก่อน ไปละ
พ่อก็กินข้าวแล้วล่ะพี่น้อง เครื่องห่างท้องไว้ถ้ากินของแซ่บ เพิ่นมีเมนูแซ่บรอเพิ่นกิน
ไว้พ้อในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ข้อยสั่งฝนมุนมัดอยู่นี่ สวัสดีค่ะ